ไม่ว่าเรื่องสุนัขจะเป็นจริงหรือไม่ ข้อเท็จจริงก็คือ จอห์น เฮนรี เดวีส และกลุ่มนักธุรกิจท้องถิ่นอีก 3 คน ได้ก้าวเข้ามาเป็นผู้กอบกู้สโมสรนิวตันฮีธ จริงๆ เดวีสเข้ามาชำระหนี้สินและลงทุนเพิ่มเติมเพื่อสร้างสโมสรขึ้นมาใหม่ คำถามคือทำไมเขาถึงทำ อาจจะเป็นความหลงใหลในกีฬาฟุตบอล อาจจะเป็นการมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ โรงเบียร์กับฟุตบอลเป็นของคู่กัน หรืออาจจะเป็นความรู้สึกผูกพันกับเมืองแมนเชสเตอร์ และต้องการเห็นสโมสรตัวแทนของเมืองประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเหตุผลใด การเข้ามาของเดวีสคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง เมื่อมีเจ้าของใหม่ มีเงินทุนใหม่ พวกเขาก็ต้องการการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจน ชื่อนิวตันฮีธมันสะท้อนถึง ย่านเล็กๆ และอดีตที่เกือบล่มสลาย พวกเขาต้องการชื่อที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ชื่อที่สะท้อนความทะเยอทะยานใหม่ และเป็นตัวแทนของเมืองแมนเชสเตอร์ทั้งเมือง มีการประชุมกันเพื่อหาชื่อใหม่ครับ มีหลายชื่อที่ถูกเสนอขึ้นมา เช่นแมนเชสเตอร์เซ็นทรัลหรือแมนเชสเตอร์เซลติก แต่สุดท้ายชื่อที่ถูกเลือก และกลายเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้ ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชื่อนี้ถูกเสนอโดยชายเชื้อสายอิตาลีชื่อหลุยส์ร็อก ซึ่งมีความผูกพันกับสโมสรมานาน คำว่ายูไนเต็ดสื่อถึงการรวมเป็นหนึ่ง ความสามัคคี และการเป็นตัวแทนของเมืองทั้งเมือง ชื่อนี้ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการในเดือนเมษายนปี 1902 พร้อมกับการเปลี่ยนชื่อ สโมสรก็ได้เปลี่ยนสีประจำทีมด้วย จากสีเขียวทองของคนงานรถไฟ กลายมาเป็นสีแดงและสีขาวที่เราคุ้นเคยกัน สีแดงคือสีที่ทรงพลัง คือสีแห่งความมุ่งมั่น คือสีที่จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของปีศาจแดงในเวลาต่อมา นี่คือจุดกำเนิดอย่างแท้จริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เรารู้จักจากทีมฟุตบอลเล็กๆ ของคนงานรถไฟ สู่สโมสรที่เกือบล้มละลาย และฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ด้วยวิสัยทัศน์ของนักธุรกิจ พวกเขาเริ่มต้นบทใหม่ด้วยชื่อใหม่ สีใหม่ และความหวังใหม่ ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอังกฤษ ซึ่งพวกเขาก็ทำได้สำเร็จในเวลาไม่นานนัก คว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในปี 1908 และ FA คัพครั้งแรกในปี 1909 ภายใต้การนำของเออร์เนสต์แมนนอร์และนักเตะระดับตำนานอย่างบิลลี่เมอร์เดตและแซนดี้ทอนบู และนี่คือเรื่องราวของฝั่งสีแดงครับ จากรางรถไฟสู่ตำนานปีศาจแดง